ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเวนต์กล่องสมบัตินะครับผม และคลิปนี้จะมาดูว่าผมได้อะไรจากอีเวนต์นี้นะครับ ตลอดระยะเวลาที่อีเวนต์เริ่ม ผมได้รวบรวมคลิปที่ผมเปิดหีบสมบัติมานะครับผมได้ของดีๆเหมือนคนอื่นบ้างไหม ไปชมกันเลยครับผม มาครับกล่องแรกมันต้องดีสิ ต้องได้ของดีแน่นอนครับผม น้ำยาวิจัยครับผม สุดยอดเลยครับ มาต่อกล่องที่สองครับ มาครับผม ทุบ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 เลย ออกมาเป็น สเต็กช่างก่อสร้างนั่นเองนะครับ ไม่ค่อยได้ของดีกับเขาเลยอ่ะ ใครได้อะไรบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม มาขิงกันหน่อยแล้ว ใครได้ของดีอ่ะ มาต่อกล่องที่สามกัน เฮ้ย มีแสงด้วย น้ำยาสัตว์เลี้ยงนะครับผม สุดยอดเลย ไปอีกครับ ไปยาวๆเลยครับคลิปนี้ น้ำดำครับผม ได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมได้แต่อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ของแรกเขามั่งเลยเหรอ ไปต่อครับผม เป็นอะไรครับ โอ้โห ดาว หกอัน สุดยอดเลยครับผม มีแต่ของแรทั้งนั้นเลย คือนี้ผมมีสอง ไอ ดี นะครับ ผมรวมคลิปมาให้หมดเลยทั้งสอง ไอ ดี เลย ปนแล้วก็ตีอย่างนี้แหละ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ได้น้ำดำอีกแล้ว สุดๆเลยครับผม มากล่องต่อไป เดี๋ยว เฮ้ย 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 ไม่นะ หรือว่ามันจะได้สกินหรือเปล่าครับ ของตกแต่งนั่นเองครับ เอามาทำบ้าอะไรเนี่ย ไป กล่องต่อไปเลย จะได้ของดีกับเขาไหมเนี่ยวันเนี้ย ดูดิ ซุปสมองใสไปเลยดีครับผม สุดยอดเลย อยากได้มานานละ กล่องต่อไป แร่วิบวับครับผมก็ยังดีนะ อันนี้ล่ะ โอ้โห ซุปสมองใสอีกแล้วครับผม กินซุปยาวๆไปเลย น้ำม่วงครับกำลังขาดแคลนพอดีเลยครับผม ต่อด้วย ซุปอีกแล้วครับผม กินยาวๆเลย มา ทีนี้แหละ กล่องนี้แหละ มันต้องได้สักกล่องดิเว้ย มันจะไม่ได้สักกล่องได้ไง เออ มันจัดมา เหรียญทองครับผม โอ้โห สุดยอด มา แก้มือกันหน่อย กล่องนี้แหละ ที่รอคอย ของดี ของแรต้องเข้าแล้ว มา โอ้ ดูสภาพกล่องแล้วไม่น่าใช่ละ อ่ะ ทองอีกแล้วครับ ยาวๆไปรวยแล้วครับตอนนี้ มากล่องนี้ครับผม ทุบๆ มา ทองอีกแล้วครับผม ทำไมชีวิตจริงไม่มีตังค์แบบนี้กับเขาบ้างครับ แล้วกล่องนี้ล่ะ โอ้สี เอ้ย อันนี้ดีนะทุกคน ผมว่าดี ผมว่าดี ไอ้เค้กปราสาทแคนอะไรเนี่ย มันแบบว่าซื้อทหารแคนฟรีเลยอะ เออ แบบไม่ต้องเสียเหรียญปล้นสะดมอะนะ เฮ้ย กล่องนี้สีสวยว่ะ เอ้ย โอ้โห น้ำยาบูทพุก้า โอ้ อะไรเนี่ย อ่ะ กล่องนี้ก็ได้ มา สักหน่อยเถอะ ขอสักหน่อยนึง หน่อยนะ ให้กันหน่อยนะ อย่านี่ไปเลยครับ จี เอ็ม อย่างกไปดิ ขอสักหน่อยนึง มา เป็น โอ้โห อะไรวะ น้ำยาบูทหอนาฬิกาอีก มีแล้วจะล้นคลังน้ำยาบูทหอนาฬิกาน่ะ โอ้ น้ำดำ โอเค จัดไป เกลือยาวๆเลยครับผม อ่ะ มาอีกละ ขายทิ้งไม่รู้จะขายยังไงละ ไอ้น้ำยาตัวเนี้ย เออ ให้เขาไป มา ต่อกันเลย โอ้โห ไม่ โอ้ ถ้ากล่องแบบนี้ไม่ต้องสืบเลย โอ้เหมือนเดิมครับผม น้ำม่วงนะว่าละดูจากกล่องละ ตอนนี้ขอของดีกับเขาบ้างสิครับท่าน จี เอ็ม ผมขอของแรหน่อยนะสักหนึ่งชิ้น ไปมันต้องกล่องนี้แหละ ทุกคนมันต้องกล่องนี้ดิครับ มาไม่ต้องสืบอีกแล้วครับกล่องแบบนี้น้ำดำว่าผม สุดจริงๆอ่ะ ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมและใครได้ของดีของแรคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับส่วนผมปรุงทิพย์เรียกพี่นะครับผมคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเหลือ อีเวนท์ที่เหลือเดี๋ยวผมจะตีแล้วลงในคลิปต่อไปนะครับผมรอติดตามได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย